โจทย์นะคะก็ บอกว่า ฟลักซ์แม่เหล็ก 5.56 คูณ 10 กำลังลบ3โวลต์เปอร์ ผ่านตั้งฉากกับระนาบของขดลวดวงกลมรัศมี 3 เซนติเมตร จงหาความหนาแน่นฟลักซ์แม่เหล็กค่ะ โจทย์ให้ฟลักซ์แม่เหล็ก 5.56 คูณ 10 กำลังลบ3เอ้ยกำลังลบ3เวเปอร์ แล้วก็ให้ r 3 เซนติเมตร 3 เซนติเมตรนะคะ ก็ มันเป็นเซนติเมตรให้เราเปลี่ยนเซนติเมตรเป็นเมตรค่ะ ก็เลยคูณ 10 กำลังลบ2สูตรนะคะ เอ้ยเขาหาความหนาแน่น ฟลักซ์แม่เหล็กก็คือ B นั่นเอง สูตรนะคะก็ สูตร ฟลักซ์แม่เหล็กเท่ากับ B เป็นหนึ่ง B คูณ A ค่ะ ทีนี้เขาหา B แล้วก็ย้าย B มาฝั่งนี้ เป็นแล้วก็ย้ายฟลักซ์แม่เหล็กมาหารกับ A ค่ะ ทีนี้ A นะคะ มันเป็นความยาว ทีนี้เขาให้รัศมี 3 เซนติเมตรมา ก็ เราก็เปลี่ยน A เป็น พาย r กำลังสอง เพราะว่า รัศมี คือมัน เขาเรียกอะไรมันเป็นแบบว่าครึ่งวงกลมของ มันเป็นครึ่งวงกลม ใช่ เขาก็เลยเราจึงแบบว่าเปลี่ยน A เป็นพาย r กำลังสองเพื่อหาทั้งวงค่ะ ทีนี้ก็แทนค่าค่ะ แทน ฟลักซ์แม่เหล็กเขาให้ค่ามาก็คือ 5.56 คูณ 10 กำลัง ลบ3ส่วนข้างล่างนะคะก็ ค่าพายใช่ แทนพายเอ้ยพายก็คือ 3.14 แล้วก็ r ก็คือ 3 คูณ 10 กำลังลบ2คูณด้วย 2 ทั้งหมด ทีนี้ ก็มาหาค่ากัน ขอคิดแป๊บหนึ่งนะคะ เป็น 5.5 หาร 5.56 คูณ 10 กำลัง 3แล้วก็เป็น 3.14 คูณ 3 10 กำลังลบ2ปึ๊บหาร 2 ทั้งหมด ก็ได้ค่ามาเป็น 1.967 ค่ะ หน่วยเป็นเทสลาค่ะ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนข้อต่อไปนะคะ ก็คือ ถ้ามีสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอขนาด 1.5 เทสลา ผ่านขดลวดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีด้านยาว 15 เซนติเมตร และด้านกว้าง 20 เซนติเมตร ในทิศทำมุม 45 องศา กับระนาบของขดลวด จงหาฟลักซ์แม่เหล็กที่ผ่านขดลวดค่ะ ไอเลข 3 ไม่เกี่ยว <coughs> เขาให้ฟลักซ์แม่เหล็กมาก็คือ 1.5 เทสลาค่ะ แล้วก็เขาให้ความยาวมาก็คือด้านยาวคือ 15 เซนติเมตร ก็เหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนเซนติเมตรให้เป็นเมตรค่ะ ส่วนด้านกว้างก็เขาให้ 20 ก็คือเซนติเมตรก็กลายเป็นเมตรเหมือนเดิม แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็เอามาคูณกันค่ะ ก็เอา 15 คูณ 20 ก็เป็น 300 ส่วนกำลังนะคะก็มาคูณเหมือนกัน ก็เป็น 10 กำลังลบ 4หน่วยเป็น m กำลังสองค่ะ อันนี้เขาให้หาฟลักซ์แม่เหล็กนะคะ ก็สูตรนะคะ ก็ใช้สูตรฟลักซ์แม่เหล็กเท่ากับ A คูณ B A คูณ B ค่ะ แล้วเขาให้องศามาค่ะ ก็อันนี้ให้องศามาก็เป็นไซน์ อุ้ย ไซน์ 45 ค่ะ 45 องศา ทีนี้เราก็แทนค่าได้เลยค่ะ A ค่ะ ก็เป็น 300 คูณ 10 กำลังลบ 4 ส่วน B ก็ 1.5 ค่ะ ไซน์ อุ้ย ไซน์ 45 ค่ะ หลังจากนั้นก็คิดเลขค่ะ ขออนุญาตคิดเลขก่อนนะคะ คูณ 10 กำลังลบ 4 คูณ 1.5 แล้วก็ไซน์ 45 ได้เป็น อุ้ย ได้เป็น 0.03318 ค่ะ ถ้าย้ายจุดก็เลื่อนถอยหลังไป 2 2 ก็ย้ายตรงนี้ 1 2 ก็เป็น 3.18 คูณ 10 กำลังลบ 2 หน่วยเป็นเวเบอร์ค่ะ ข้อนี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ จบแล้ว